200 คือในส่วนของมะนาวเนี่ยก็ผมมีเยอะนะ หลายอย่างอ่ะปลูกเยอะ
เลี้ยงหมูด้วยเลี้ยงหมูด้วยบอกด้วย
ฮะ เลี้ยงหมูด้วยอ่ะ
กี่ไร่
คือ
กี่ไร่
ภายใน200 ตารางวา
กี่ไร่ 200เหมือนกัน
200 คือในส่วนเนี้ยผมจะเรียนรู้จากคนงานจากคนงานในไร่อ่ะ
ยางพาราล่ะ
อย่างมะนาวเนี่ยผมไม่เคยปลูกนะบอกตรงแต่ไป คือไปนั่งคุยกับเขาอ่ะเพราะอยู่บ้านยังไม่ค่อยมีอะไรนะอยู่ข้างบนยังมีคลิปครับได้ เพราะงั้นจะได้จากคนงานเยอะ เพราะไปถามที่บ้านเขาไม่สอนเราหรอกมีแต่เราสอนเขา
นี่
ไปถามคนงานจะได้ความรู้เยอะเย็นก็ได้มี meeting กันบ้าง แต่จริงๆได้เยอะแล้วที่มาที่นี่จริงๆผมก็ KU คนนะ เพราะงั้นคือได้ก้าวมา KU อีกครั้งหนึ่งก็มีความดีใจนะแต่ปกติก็เข้าทุกวันอยู่แล้วที่บางเขนได้กินข้าวเที่ยงที่นั่น
คุณว่าไปทำอะไร
ไป กินข้าว
ข้าวโลอาหารถูก
คือตั้งแต่จบมาก็ข้าวทุกวันไปกินข้าวเที่ยง แต่ชอบในของบรรยากาศมีต้นไม้ ก็ไปเที่ยง กลับเที่ยง อีกวันหนึ่ง ก็จริงๆก็ขอบคุณมากครับที่จริงๆได้อะไรเยอะ แล้วก็จริงๆเอาตัวนี้ไปปฏิบัติแล้วก็พยายามโน้มน้าวให้ผู้บริหารเห็นความสำคัญของ KM ครับผมขอบคุณมากครับ
ตบมือนะคะขอบคุณพี่สมนึกนะคะในนามของกพรเนาะถูกพาดพิงหลายเรื่อง <laughs> พี่อำนาจบอกว่าเราทำกพรไม่เป็นรูปธรรมโอเคยอมรับคือเราทำตามตัวชี้วัดที่3ปีที่ผ่านมาก็คือมีKM 2เรื่องจบ แต่ปีเนี้ย ที่เราให้พี่ๆมานั่งกันเนี่ยเราตั้งใจว่าการพัฒนาน้ำบาดาลและคิดกับพี่ชัยวัฒน์ว่าจะทำอย่างไรดีก็เลยเอาช่างเจาะมากลุ่มหนึ่งมาคุยกันก่อนทีแรกคิดแบบสมนึกอะให้แต่ละเขตเขียนมาก่อนแล้วเราค่อยมา discuss กันแล้วมาคัดเลือกใครทำได้ดีที่สุดเราจะให้รางวัลแต่นี้ท่านลองบอกว่าลองเอาช่างเจาะเข้ามาคุยกันก่อนไหมแต่ความหลากหลายที่พี่อำนาจต้องการเนี่ยพี่กวางเขาน่าจะทำอยู่นะนักธรณี นะคะจริงๆแล้วงานอบรมมันเป็นของทางโน้นแต่ว่ากพรอยากให้เกิดตรงนี้ท่าน อดิศัยท่านบอกว่าไออูด KM มันไม่ใช่ว่าเอาคนมาคุยกันแล้วจบ มันมีอะไรมากกว่านั้นแต่ทีนี้กพรเหมือนเป็นการเริ่มต้นให้ก็คือเอาช่างเจาะมาก่อนมาคุยกันก่อนเราได้อะไรเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะให้พี่ๆดูว่าที่คุยกันมาทั้ง3รอบเนี่ยจะพยายามให้เป็นรูปธรรมขึ้นนะคะพี่อำนาจไม่ยอมส่งให้หนู <laughs> ขอความรู้อะพี่อำนาจอะ ขายไหมขายไหมกพรประมูลเลยนะคะก็อยากจะฝากด้วยว่าตอนนี้เราจัดช่างเจาะอีกต่อไปเราอาจจะเอาพี่ๆมารวมกันละเหมือนที่พี่บอกอะนักธรณีบ้างช่างเจาะบ้างหลายๆส่วนนะคะก็ยินดีที่ได้ พบปะแล้วก็ให้เปลี่ยนบรรยากาศด้วยการมาดูการเกษตรอะไรแบบนี้ไม่รู้จะชอบกันหรือเปล่าถ้าไม่ชอบเราก็จะไม่จัดแล้วล่ะ
นี่อยู่บนบกครับงวดหน้าลงน้ำ
<laughs> แต่ว่า ถ้าทำแล้วมันดีเราก็จะทำต่อไปอันนี้กพรคิดเองในเรื่องของ KM อะนะ จริงๆแล้วมันเป็นของฝ่ายพัฒนาบุคลากรด้วยที่เราจะต้องคิดขึ้นมาแต่เราอะอยากทำให้มันเป็นรูปธรรมชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเนาะนะคะขอบคุณค่ะ
คนอยู่นอกกรอบ
ค่ะ ต่อไปก็เดี๋ยวยังไม่จบนะคะ โปรแกรมยังไม่จบค่ะพี่ เดี๋ยวเราจะไปดูเห็ด นะคะ ดูเห็ดไปช้อปปิ้งเห็ด เสร็จแล้วเราก็ไปทานข้าว ที่เดิมแล้วก็check out ที่นู่นนะคะ